เต่าก็มาแสดงละครให้เด็กๆดู
อย่างนี้
เด็กๆน้อยมารอดูเต่า
แสดงการเดิน
การเดิน เอาเดินเดินเต่าเดินชันชาก็บอกว่าเดินเดิน
อุ้ยโอ้โห
บอสิตัดพาไว้ให้สะดอกเฮ็ดละตัดแล้วบ่พาจันเนาะ
จับมันรู้ จับมันรู้ มันบ่ป้อนข้อออกมา
อย่าเสียงดังเว้ย
ต้องอยู่อย่างนี้ อยู่อย่างนี้
เตรียมเฮ็ดอย่างก็
นั่น
เฮ็ดของอย่างก็
ให้เสียงดังเข้ามามันจะบ่ออกมา
ยิ่งไปเคาะยิ่งบอก
นี่ ออกมา
เต่าพร้อมเดินครับ
ตัวใหญ่
เด็กๆมารอดูละครเต่า
ยาเสียงดังจะเอาลูกมันมา
เอาลูกมันมาวางไว้กับแม่
เฮ้ยลูกมันวิ่ง
เฮ้ยวิ่งแล้วเหรอ ลูกมันวิ่งแล้ว
เออมันวิ่งเร็ว
ลูกวิ่ง4 คูณ 100
แต่ไปใกล้ตัวเล็กเลยดีกว่า ไม่อย่าไปใกล้ตัวใหญ่เลยดีกว่า
อย่าไปจับมัน มันจะไม่เดิน มันจะเข้าไปอยู่ในกระดอง
มันจะไม่เดินมันจะงับมือเอาหรอก
เอามือออกมา งับงับ
เอาไปหยังมันบ่ออกมาง่ายเด้มันคือปูดิ
เว้ยน่ารักอ่ะ
นี่นี่นี่มาดูนี่ปอน
ไปเบิ่งเต้าหน่อยพนุกไป
เต่าน้อยนี่
ตัวนี้น่ารักกว่า
มาดูเต่าน้อยแล้วปอน
มันดูเต้าหน่อยจะเอาข้อออกมา
ไม่ชอบเต่าน้อยมันน่ารัก
มาดูเต่าน้อย อุ้มย่าน
เอาไปหยัง
ยัน
ย่าน
ยางมายางมาบ่ย่าน
ย่านเต่าใหญ่
เว้ย
ยางมายางมายางมานั่น
เอาเต้าหน่อยมาแลนนี่แถะ
นั่น มันยางอ่อนมันเห็นบ่
ย่านเต่าใหญ่
ฮะ
อาเทียนนี่ไปตลาดบักกวาง
เขาดำ
ตาอย่าไปจับมันมันจะไม่เดิน
เว้ยมันกัดมือแล้วฟ้าไม่ร้องมันไม่เอาออกเด้อ
ไม่สาย